สถานวิชา เป็นแหล่งศึกษาเรื่องชื่อ ศรีปทุมของเราไว้ เพื่อทุกคู่ใจให้ยั่งยืนนาน จะอยู่แห่งไหนรวมกายรวมใจ ไว้เถิด สร้างชื่อบรรเจิดชูเชิดทั่วอีสาน ให้ศรีปทุมจีรังตลอดกาล สมเป็นสถานวิทยาคานั้น เราสามัคคี เรามีน้ำใจ เรามีวินัย เราใฝ่วิชา เราศรีปทุมรวมพลังตั้งใจ ไว้มั่น เราจะสร้างสรรค์สถาบันให้เกรียงไกร เพิ่มพูนปัญญาของบรรดาประชาไทย ขอจิตที่กายมอบไว้ในศรีปทุม เราสามัคคี เรามีน้ำใจ เรามีวินัย เราใฝ่วิชา เราศรีปทุมรวมพลังตั้งใจ ไว้มั่น เราจะสร้างสรรค์สถาบันให้เกรียงไกร เพิ่มพูนปัญญาของบรรดาประชาไทย ขอจิตที่กายมอบไว้ศรีปทุมศรีปทุม คงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนมาไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี อยากเป็นชาติ ถ้าเริ่มประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ถึงทุกวันนี้
อยู่ได้ถึงทุกวันนี้
ก็เพราะเรามีชาติ
ก็เพราะเรามีชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
ของเรา
ได้เอาเลือด
ได้เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
และความลำบากยากเข็ญแลกไว้
เราต้องสละชีพเพื่อศาสนา
เราต้องบำรุงศาสนา
เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์
เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องประพฤติตน
จะต้องประพฤติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
ให้อยู่ในระเบียบวินัย
ตนเอง
ต่อตนเอง
และผู้อื่น
และผู้อื่น
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องไม่กระทำตน
จะต้องไม่กระทำตน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
แก่ตนเอง
แก่ตนเอง
และผู้อื่น
และผู้อื่น
ถวายความเคารพครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ผู้รู้ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ ข้าพเจ้า นมัสการพระธรรม กราบ กราบ
การเรียนรู้หรือเทคนิคใหม่ๆนั้นต้องได้นอนหลับในวันที่เรียนรู้ไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง ส่วนความทรงจำที่เข้าสู่ 3 วัน นั่นคือความทรงจำจะถูกจัดเรียงและบันทึกในระหว่างหลับ ดังนั้นการอ่านหนังสือควรกับผมกัปนาถปานกีก็ขอขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครูอาจารย์ทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องชาวศรีปทุมทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชาพรกิติกมล เป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1มาอ่านเกร็ดความรู้เรื่องที่ 2 ค่ะ เทคนิครับตรงแอดมิชชั่นพิชิตคณะในฝัน รู้อะไรไม่สู้รู้ตัวเอง นักเรียนควรถามตัวเองก่อนว่าตัวเองนั้นชอบอะไร อยากเรียนคณะอะไร รวมไปถึงมหาวิทยาลัยไหนด้วย เพราะเมื่อเรารู้ตัวเองแล้วจะทำให้เรามีเป้าหมายชัดเจน จะได้วางแผนในการอ่านหนังสือได้ง่าย ลองไปงาน Open House ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เข้าไปคุยกับรุ่นพี่
Students, good morning. Is today? Everybody, you can answer. What day is today? Again.
Friday. Friday.
Friday. Very good. Now, I wish we do not have P, P. So I will just say they are from Matthew 6. And what's your name?
My name is กวิศราพิญโยธรรมกร
Okay, Kawisara. And what's your name?
My name is ชัยวัฒน์ พงษ์เผ่า
Chaiwat. Both of them will help me give the gifts again, just like Tuesday. Then, and the next one will be, oh, I forgot. I think this. This is the second consolation, okay, for the easy question. Okay, fruit. But no more guava, okay? No more, what is guava? Fruits, okay. Now, this is an easy fruit. What is saparot in English?
My name is วรางคณากิติวงศ์วิสาร
You are from what class?
มัธยม 4/1
Okay, Madam 4/1. Now, what is it again? What is saparot in English?
Pineapple.
Okay, pineapple. Pineapple. Is it correct? Yes. Okay, let's give her a hand. You prepared. เตรียมไว้ What is Oh, I forgot the Thai. I'm sorry. What is
มะละกอ
Oh, okay. What is malako in English? <laughs> Easy one. I forgot. Now, what's your name?
My name is วิชัย ศรีถลับครับ
Okay, Vichai. What class are you in? What class? Oh no, he came in first, right?